ตัวนี้เป็นเตาเผาถ่านนะ ไอตัวนี้อัปเดตสามารถใส่หัวพ่นไฟได้ อืม นี่ครับมีช่องใส่หัวพ่นไฟนะฮะ แต่ว่าทางนี้ก็คือด้วยงบประมาณที่มีจำกัด เราก็เอาไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวพอมีกฐินมีอะไรมากมายก็ค่อยต่อเป็นเตาเผาไร้มลพิษได้ ต่อยอด นะครับ
แต่พอครูมันจะสั่งอยู่มันมีอยู่สองจุด สองหมองมัน วัดมันเพราะว่าสิเผาท่านแต่กำลัง
พี่พี่ต้นพี่ต้นเอาไว้ข้างหน้าแล้วเขี่ย เอางี้ก็ได้อะ เอาต้องเอาน้ำมันน้ำมันโรยๆมันจะได้ติดไฟดี
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเขี่ยค่อยเขี่ย เออเออเอาสองลูกเอาใส่ไปสองลูกเลยก็ได้
เกี่ยวแล้วจะค่อย เอาน้ำมันเอาน้ำมันเป็นโซล่าเนาะ
อ่าได้ได้ได้ ใส่สองลูกเลยเหรอ
ใช้ทั้งสองกันละ
ใส่เลย
เพราะว่าเขาเบิ่งแล้วว่า
อืม
ต้นกล้วยว่าต้นใหญ่พอ
อืม
ต้นกล้วยมันต้อง ก็คือคนเผาคนเผาสัตว์เนี่ยมันต้องมีน้ำมัน
โอเค เนี่ยมันใส่ได้ประมาณสักสามสอบนะ อันนี้รู้สึกว่าผมทำเผื่อให้สามสอบ
พอมันต้องมีสามที่สอบนี่
อ่ะโกยโกยหน่อยโกยโกยหน่อยอ่ะโกยโกยหน่อย
เขาเรียกเคลียร์ตัวนี้ก็ได้เคลียร์มาแล้วก็คือว่าพิสูจน์กันก็ได้เพราะเป็นอย่าง
ใช่ใช่
เอาตัวนี้
เดี๋ยวถ้ามีศพก็
แต่ว่าคนเนี่ยมันต้องมีสามสอบ
อ่าใช่สามศพก็ยังได้
นี่ที่เป็น
สามสอบพอดีแหละ แต่ผมเคยเผาสองสอบครึ่งนะประมาณนี้
เพราะสอบมันเล็กนั่นบ่คือสอบปุ๋ยวันนั้นสอบว่า
เอาค่อยราดทีทีเดียวก็ได้ครับ ก็เขาเอาเขาขอมาสองลูก <laughs> อ่า นะครับ อ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวสิจุดแล้วเด้อ สิจุดแล้วจุดแล้ว
ต้องเอาพวกแอลกอฮอล์ครับที่มันเป็นแบบหม้อไฟอ่ะ
เทียนบ่มีบ่
แอลกอฮอล์หม้อไฟใส่เข้าไป <laughs> อยู่ยาวเลยอ่ะเทียนมาแล้วครับเทียนมาแล้วครับ
แต่แม่จัดเลย วางเหมือนทันเลยมันได้เป็นเชือกไฟอีก
เปิดฝาหน้าเปิดฝาหน้าพี่ต้น อ่าปิดปิด
มันติดไหมไหมล่ะ
แต่ผมเพิ่งไปจุดบุหรี่ ติดมา
อ่าเบาเบาครับอ่ะอาจารย์เดี๋ยวเราปิดเลยครับแล้วเราเปิดข้างหน้าไว้ เขี่ยได้
โอ้คือขึ้นไปสูง
เดี๋ยวรอรอให้มันติดดีๆเราค่อยเปิดพัดลมช่วย นะครับ
ตอนนี้ยังไม่ติดดี
อ่าเริ่มเริ่มดีแล้วครับเริ่มดี
มันเมื่อคืนน้ำมันเป็นน้ำมันกัดมันค่อยสิเร็ว
ครับเรามีรูรูขาแมงสาบเนี่ย
เห็นไหม
มันจะดูดเข้าไปอีก
มันดูด
เห็นปะครับ
ติดดีแล้วเนี่ย
บุ้มบุ้มเลยเห็นไหม
โอ้โหเนี่ยอาจารย์
เวลาเป่าจบเทียนแล้วก็เปิดอย่างนี้ ให้มันดูดอากาศเข้ามันจะได้ติดดี
ใช่ครับ
ว่าแต่เขามาดึงตัวนี้เล่นล่ะเนี่ย
อ่ะ
อ๋อไม่ ไม่ไม่มีใครไปดึงครับผมตอกแน่นแล้ว ตอนแรกมันติดสีมันหลุด
อืม โอ้ข้างบนติดดีนะ โอ้ข้างบนติดดีครับอาจารย์ เนี่ยดูข้างบนเนี่ยครับอาจารย์นะดูไฟข้างบนเนี่ยฮะ
โอ้ไฟแรง
เปิดบาร์พระอาจารย์ เห็นปะ
เปิดพัดลม
โอ้ลมช่วยนี่จะเป็นอย่างนี้เลย
ไม่เร็วด้วย
ไม่เร็วครับ
โอ้ใหม่เร็วเฮีย ใหม่เร็วไม่เร็ว
อ่ะพี่ต้นปิดปิดปิดข้างหน้าเปิดประตูนะเปิดประตูใหญ่เลยพี่ต้น
ไม่เร็วแป๊บเดียว ไม่ยังเร็วเลย
พี่ต้นลองเปิดประตูใหญ่
ไม่เร็วไม่ดีเฮีย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอาพระอาจารย์ครับระวังครับ
ขออนุญาตเปิดประตูใหญ่
อาเปิดประตูใหญ่ดู
ดูดู
ตายเบิ้งเลยบัดนี้ตายเบิ้ง
ดูของ
ดูดูความแรง
ไม่ดีปันใดเบิ้ง
ความแรงของไฟนะ
ความแรงของไฟ
โอ
โอ้ใหม่แน่นอน
โอ้โห
้
เลย
ร้อนเลย
ยิ่งกว่าหัวเผาแล้วอาจารย์เห็นปะ
แป๊บเดียว
มันไม่เร็วกว่าหัวเผาด้วย
โอ้โหใจเย็นนั้นอัดไง
แต่ถ้าเราจะเกี่ยวเราก็เกี่ยวรูเล็ก
พอลมมัด อ่าปิดเลยปิดเลย
มันเปิดนี่มันร้อน
ร้อนเลยหมด
ร้อนมันเคลียร์ไม่ได้มันต้องเปิดประตูหน่อยเคลียร์เอา
อ่านั้นนั้นนั้นปิดปิดพัดลมหน่อยพี่ต้นมันแรงเกิน
มันแรงเลยนะครับ เตาเตาไฟฟ้าน้ำมัน
อ่าเบาแล้วปะอันนี้เบาแล้ว อันนี้เรื่อยๆครับอาจารย์
ดับยัง ไม่ใช่มาแตกนี่
ควันนิดหน่อยมาควันนิดหน่อย
ไม่เขาถึงควันนู่น
อ้าว
เดี๋ยวมันจะระเบิด
เอาควัน รุ่นใหม่ครับ ยิ่งยิ่งไฟเยอะยิ่งควันน้อยพระอาจารย์ พระอาจารย์ใจเร่งไหมฮะ <laughs> เร่งได้
อ่าเราเสียบอีกที
อ่ะพี่ต้นเร่งเร่งไฟหน่อยเร่งไฟหน่อยเร็ว
เสียบเสียบไปเรื่อยมันจะได้เผา
เร่งเร่งไฟ
บ่มีควันเห็นไหม
ว้าวเนี่ยแรงอ่ะพระอาจารย์ ใช่ครับ นี่ครับโทษโทษครับอาจารย์มาดูกันนะ เนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆอาจารย์
เจ็บไงสำรองมีหมด
ครับใช้เกียร์เสร็จแล้วเปิดลมต่อเลยพี่ต้น มาแล้ว เกียร์เสร็จเปิดลมเลย
เนี่ยมันนี่มันยังติดดีเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เร่งเลย โอ้โหเปิดยิ่งแรงกว่าเดิมอะ เปิดลมแล้วแรงกว่าเดิมนะหลายเท่าเลย อ๋ออันนี้ก็ไวอยู่นะครับผมว่า
ไวกว่าเตานู่นอีก
อ๋อ อันนี้ผมเน้นเน้นอัดลม
น้ำนะพอน้ำบีบน้ำก็หยดลงข้างล่าง
เนี่ยครับเร่งตลอดเวลา
เรียบร้อยแล้ว